ท่านอธิการบดี ท่านผู้บริหาร มหาวิทยาลัย มหาสารคาม ท่านผู้บริหารและคณาจารย์ 54 โรงเรียน ท่านอาจารย์เจือจันทร์จงสถิตอยู่ นั้น คิดว่าวันนี้เป็นโอกาสที่ดีมากที่ทุกท่านที่มีจิตใจเดียวกัน คือจิตใจของ บุคคล และกลุ่มคนที่ พร้อมและอุทิศตัวเองเพื่อการพัฒนาคนรุ่นใหม่ ของประเทศ ทุกท่าน มีหัวใจเดียวกันคือมุ่งมั่นที่จะพัฒนาคุณภาพของคนรุ่นใหม่ ของประเทศ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก และเป็นภารกิจสำคัญมากที่ทุกท่าน ลงมาทำ และสิ่งที่ท่านทำเนี่ย ท่านได้เล็งเห็นแล้วว่าเครื่องมือที่สำคัญในการพัฒนาคนเนี่ยคือหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่สอนให้คนคิดเป็นทำเป็น แล้วดิฉันได้ฟังจากท่านอธิการบดีว่ามหาวิทยาลัยมุ่งที่จะพัฒนา คนที่เป็นกำลังสำคัญของท้องถิ่น ทำงานเป็นเรี่ยวแรงของท้องถิ่นฉันขอกลับเรียนท่านผู้บริหารมหาวิทยาลัยว่า ท่านได้เจอกัลยาณมิตรที่ดี คุณภาพของนักศึกษาที่จะส่งขึ้นมาให้โรงเรียนเนี่ยให้มหาวิทยาลัยเนี่ยและสามารถที่จะให้มหาวิทยาลัยเนี่ยกรูมเขาดูแลเขาพัฒนาเขาไปเป็น บัณฑิต ที่เป็นกำลังสำคัญของภาคอีสานเนี่ย ต้นทางต้องมีคุณภาพก่อน ต้นทางมาจากไหน ต้นทางก็มาจากโรงเรียน 54 โรงแบบนี้ค่ะหรืออีกหลายโรงที่ไม่ได้อยู่ในห้องนี้ที่สอนให้เด็ก ทำงานเป็น คิดเป็นมีทักษะชีวิต ด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงแล้วถ้าเป็นแบบนั้นได้เนี่ย เส้นทางของการพัฒนาเยาวชนคนรุ่นใหม่ของภาคอีสาน ก็จะต่อเนื่องเชื่อมโยงจากอินพุตที่ดีไปสู่การพัฒนากำลังคนแล้วก็จบออกไป เป็นกำลังสำคัญที่เข้มแข็งของภาคอีสานได้ดิฉัน เดินสายพูดคุยกันกับผู้ประกอบการทั้ง ทุกขนาดในประเทศไทยแล้วเราก็พบเลยจริงๆว่าผู้ประกอบการ ภาค Real Sector เนี่ยเขาบอกว่า เขาเห็น ผลผลิตของมหาวิทยาลัยต่างๆออกมาเนี่ยจบออกมาแล้วเนี่ย ทำงานไม่เป็น สิ่งที่เขาอยากเห็นก็คือ คนรุ่นใหม่ที่ คิดเป็นทำงานเป็น เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยดิฉันได้ฟังท่านอธิการบดีพูดว่าอยากจะหาหลักสูตรที่เหมาะ กับคนในพื้นที่จบออกมาแล้วเนี่ย สามารถเป็นผู้ประกอบการในพื้นที่ได้เห็น ศักยภาพเห็นโอกาสของการ พัฒนาธุรกิจในพื้นที่หรือจบออกไปเป็นกำลังสำคัญของ ภาคธุรกิจในพื้นที่เอง ด้วยวิธีการการสอนแบบ ให้ลงมือทำงานจากโจทย์ของพื้นที่ ดิฉันจดเอาไว้เลยนะคะ แล้วครั้งต่อไปเนี่ย คงต้องให้เวลามหาวิทยาลัยแต่ดิฉันก็จะเฝ้ามองแล้วก็ถ้ามีโอกาสที่จะทำงานร่วมด้วยดิฉันก็ยินดีแต่ฉันจะอยากดูดิฉันอยากดูว่าแนวทางนี้อีก5ปี อีก10ปี แนวทางนี้จะทำให้ภาคอีสาน แข็งแรงขึ้นมาได้หรือไม่ บัณฑิตของท่านจะมีคุณภาพเป็นอย่างไร และดิฉันเชื่อเหลือเกินนะคะ ว่า ท่านจะทำอย่างนี้ได้54โรงเรียนในห้องนี้ น่าจะเป็น เพื่อนร่วมทางที่ดีของท่านนะคะ นี่คือสิ่งที่ดิฉันได้รับรู้รับฟังแล้วก็ได้เห็นภาพในวันนี้ แต่ สำหรับพวกเรา54โรงเรียนที่เข้ามาเนี่ย ก็ต้องขอชื่นชมว่าท่านมี ความมุ่งมั่นและมีศรัทธา เห็นคุณค่าในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่เรารู้กันว่าเป็นหลักในการพัฒนาคน สอนให้คนคิดเป็นทำงานเป็น วันนี้ที่ฉันมาพูดกับท่านเนี่ยเมื่อการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงผ่านมาหลายปีแล้ว ในช่วงขวบปีแรกๆของการพัฒนาโครงการและการขับเคลื่อนนั้นเนี่ยคนยังเข้าใจผิดอยู่มากว่าหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยคือเรื่องของเกษตรเรื่องของการอดออม เรื่องของการใช้น้อย กินน้อย แต่วันนี้เนี่ยดิฉันเชื่อว่าทุกท่านในห้องนี้เข้าใจดี ว่าหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย ไม่ใช่อยู่ที่ ไม่ได้มองปลายทางแค่พฤติกรรมเท่านั้น แต่หัวใจอยู่ที่ คนคิดอย่างไร คิดแล้วจึงแสดงออกอย่างไร และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี้ยสอนให้คน คิดเป็นคิดอย่างมีวิทยาศาสตร์คิดอย่างมีเหตุมีผล และ วิเคราะห์เป็นวิเคราะห์ศักยภาพของตัวเอง โดยที่วิเคราะห์แล้วเนี่ยให้ยึดหลักพอประมาณแก่ศักยภาพของตัว และเก่งกว่านั้นก็คือเห็นว่าสิ่งที่เราจะทำหรือดำเนินชีวิตไปเนี่ยอะไรคือความเสี่ยงอะไรคือภูมิคุ้มกัน ที่จะทำให้การงานล้มเหลวชีวิตล้มเหลว และต้องมีคุณธรรม มีความรู้ ในการทำ ฉันคิดว่ามันเป็นหลักปรัชญาที่ครบถ้วนที่สอนให้คนคิดเป็นคิดอย่างรอบคอบคิดทุกแง่ทุกมุมด้วยความรับผิดชอบ ต่อตัวเองและผู้อื่นรวมทั้งสังคมด้วย ฉันไม่เคยเห็นว่ามีหลักปรัชญาไหนเนี่ยที่จะครบถ้วน มากเท่าหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เรา นักการศึกษา พวกเราเนี่ยได้เรียนวิธีของการหลักการบริหารหลัก การทำงานอะไรมาแยะแต่ดิฉันคิดว่าทุกท่านตระหนักดีว่าหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่ ในหลวงของเราพระราชทานให้คนไทยเนี่ยท่าน พูดสั้นๆให้หลักการสั้นๆแต่ครบถ้วน และสิ่งนี้แหละถ้าท่านอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยเอาไปปรับใช้ในการออกแบบการเรียนการสอน มันจะทำให้เด็กของเราเนี่ย คิดเป็นในวันนี้ ไม่ใช่รอให้โตแล้วถึงคิดได้ และท่านเป็นบุคคลที่ น่านับถือมากที่ท่านสามารถสอนคนเป็นร้อยคนเป็นพันคนให้คิดเป็นทำเป็น ท่านลองคิดดูสิคะ งานที่ท่านทำเนี่ยมีคุณค่าขนาดไหนมีความหมายขนาดไหน ไม่มีงานอะไรที่ มีคุณค่ามากไปกว่างานสอนคนให้เป็นคนดีและเป็นคนที่ทำงานได้เป็นพลังของชุมชนสังคมได้อีกแล้ว นอกจากจะได้ นะทุกคนก็มีเงินเดือนเลี้ยงตัวเองแต่งานของแต่ละคนไม่เหมือนกันงานของท่านมีคุณค่า นะคะ นี่คือสิ่งที่ฉันอยากที่จะ เตือนพวกท่านว่า ท่านเห็นหรือไม่ว่าตัวท่านเองเนี่ยมีความหมายกับชุมชนท้องถิ่นของท่านอย่างไร ดิฉันขอ พูดเรื่องของโครงการนี้นิดเดียวค่ะ โครงการเสริมศักยภาพการขับเคลื่อนเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษาของมูลนิธิสยามกัมมาจลนั้นเนี่ยเป็นโครงการเล็กๆนะคะที่ไปเสริมงานใหญ่ของกระทรวงศึกษาธิการ ภายใต้ร่มการนำของดร.ปิยนุชที่ มีภารกิจในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงโดยอาจารย์ปิยนุชก็ทำงานภายใต้มูลนิธิทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ซึ่งท่านก็จับมือกับกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งเป็นหน่วยงานต้นสังกัดของทุกท่าน ขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีเป้าหมายในการที่จะขยายผลไปทุกพื้นที่ในประเทศ โครงการนี้ท่านจะเห็นว่ากระทรวงศึกษาธิการเนี่ยมีเป้าหมายเป็นระยะระยะ นะคะ ปี 59 เนี่ยเขาอยากเห็นศูนย์การเรียนรู้ 285 ศูนย์ 1 เขต 1 ศูนย์การเรียนรู้ นี่คือแนวทางของกระทรวงศึกษาธิการ และที่สำคัญ มากไปกว่านั้นคือ จะเกิดสถานศึกษาพอเพียง 9,999 แห่ง ซึ่งปัจจุบันนี้มีอยู่ 3,288 แห่ง ใน ปีหน้าปี 57 นะคะ นี่ และหลังปี 59 ยังมีแผนต่อไปอีกนะคะ ที่จะต้องขยายผลให้ เต็มประเทศเนี่ย นะคะเรียนคง ให้ท่านเห็นพอให้เห็นเป็นเส้นทางเดินของการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แต่ สำหรับงานของมูลนิธิสยามกัมมาจลที่เข้ามาร่วมจับมือกับทั้งสองหน่วยงานเนี่ยเราก็มีบทบาทในการ พัฒนาศูนย์การเรียนรู้ให้ได้ 84 ศูนย์ ฟังแบบนี้เป็นทางการแต่ดิฉันอยากจะเปิดใจแล้วก็คุยกับทุกท่านว่า เมื่อเรา เห็นว่าโครงการนี้ดีแล้วเราเข้ามาช่วยคิดว่าการขยายผลแบบนี้จะขยายผลอย่างไรให้มีคุณภาพ เราจึงเสนอว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย หาแม่ข่าย พัฒนาโรงเรียนให้เขาเป็นศูนย์การเรียนรู้แล้วให้ศูนย์การเรียนรู้เนี่ย ไปขยายผลต่อ ไปมีโรงเรียนเครือข่ายไปเป็นเพื่อนร่วมทางกับเพื่อนในพื้นที่ และพอเราขับดันผลักดันไปสักระยะหนึ่งเราก็พบว่า โรงเรียนกับโรงเรียนเนี่ยก็เป็นองค์ประกอบที่จำเป็นแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขตการศึกษาก็ดีสน.ก็ดี และ มหาวิทยาลัยในท้องถิ่นเองก็ดี น่าจะเข้ามาจับมือร่วมกันกับเครือข่าย การพัฒนาคนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนี้เพราะในขั้นตอนกระบวนการที่เราจะต้องเดินทางต่อไปเนี่ย มันคือ การพัฒนาคนที่ต้องใช้ความรู้ ต้องถอดบทเรียน ต้องเห็นว่าอะไรสำเร็จและอะไรที่ เป็นปัญหาแล้วเขาก้าวข้ามมาได้และอะไรที่ยังท้าทายความสามารถของพวกเราอยู่ โรงเรียนกับโรงเรียนทำงานร่วมกันเนี่ย ซึ่งมีภารกิจโดยตรงเนี่ย ย่อมจะ เป็นคู่เชื่อมที่ดี แต่ถ้ามีตัวเติมที่ดี ด้วย ก็จะให้ทำให้ กลุ่มที่ทำงานแบบนี้สามารถขยายผลได้เร็ว ดิฉันคาดหวังว่ามหาวิทยาลัยจะเข้ามาช่วยทำให้โรงเรียนที่ขับเคลื่อนนั้นชัดขึ้น เขาทำอยู่แล้วนะ องค์ความรู้ก็เป็นของเขานะ ของโรงเรียนของคุณครู แต่จะทำให้การทำงานเนี่ยชัดขึ้น ท่านเคยเห็นไหม เวลาเรามีกัลยาณมิตรดีๆเนี่ย จะทำให้เราเนี่ยเห็นตัวเองชัดขึ้น เห็นว่าเราทำงานอะไรเนี่ยที่มีคุณค่า เห็นว่าตรงไหนเนี่ยที่ยังเป็นปัญหาอยู่ แล้วเราก็ ลุกขึ้นมาพัฒนาตน ดิฉันอยากจะเห็นเครือข่ายกัลยาณมิตรแบบนี้ที่ทำงานเป็นเพื่อนร่วมทาง คอยสะท้อน กลับไปกลับมา แล้วก็จับมือกันไป ฉันอยากกลับเรียนท่านนะคะว่าโครงการต่างๆนานาเมื่อมันเป็นคำว่าโครงการมันมีวันสิ้นสุด แต่ความสัมพันธ์ของคนในท้องที่ของหน่วยงานการศึกษาในพื้นที่มันไม่มีวันสิ้นสุด เพราะดิฉันถามท่านตรงๆ ถ้าโครงการของมูลนิธิสยามกัมมาจลจบ ท่านหมดหน้าที่ของการเป็นครูบาอาจารย์หรือเปล่า ไม่ ท่านยังเป็นครูบาอาจารย์อยู่ และท่านก็มีภารกิจในการสอนคนอยู่นั่นเอง พัฒนาคนอยู่นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยมูลนิธิสยามกัมมาจลดิฉันกราบเรียนท่าน เราเป็นแค่คัตลิสต์ ที่จะ ชวนคนในที่มีศักยภาพ ชวนองค์กรที่มีศักยภาพทำงานร่วมกัน เข้ามาเติมเข้ามาเสริมเล็กๆน้อยๆ จากสิ่งที่ท่านทำอยู่ เปรียบเทียบแล้วท่านทำงาน 90 95 เรามาเป็นตัวเติมอีก 5% เท่านั้นเอง แต่เป็นตัวเติมที่ทำให้ท่านเห็นงานของท่านชัดขึ้น เกิดเพื่อนร่วมทางมากขึ้น นี่คืองานของเรา และเมื่อจบแล้วมูลนิธิสยามกัมมาจลก็คงจะต้อง ถอยออก แต่งานของท่านและความสัมพันธ์นี้น่าจะเจริญงอกงามต่อไป นะคะ แล้วดิฉันก็ต้องเรียนว่าโครงการในลักษณะนี้อาจจะหยุดลง แต่เราก็คงที่จะเข้ามาสนับสนุนท่านในอีก หลายๆด้านได้นะคะแต่เปลี่ยนบทบาทไปท่านเห็นแล้วว่าการทำงานที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเช่นนี้ และบทบาทของมูลนิธิสยามกัมมาจลเป็นฟันเฟืองเล็กๆที่ไปเสริมการขับเคลื่อนใหญ่ของกระทรวงศึกษาธิการแล้วบทบาทของ 84 ศูนย์นั้นเป็นบทบาทที่สำคัญมากที่จะจับมือกับกระทรวงศึกษาธิการในการขยายผลดิฉันพูดเสมอว่า 84 ศูนย์นั้นคือขุนพลหลักขุนพลสำคัญของกระทรวงศึกษาธิการในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นั้นพูดแล้วว่าการขับเคลื่อนนี้ อยู่ในท่ามกลางของการทำงานกันเป็นเครือข่ายเครือข่ายของโรงเรียนกับโรงเรียน โรงเรียนกับชุมชนนะคะดิฉันคิดว่าท่านอาจารย์หลายท่านเนี่ยได้พบกับ มหาวิทยาลัย เขาไม่ได้ทำอะไร เขาก็ทำแค่ชวนเราเข้ามาถอดบทเรียน ชวนเราเข้ามา พิจารณาความสำเร็จของตัวเอง ถ้ามองว่าเขาไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรหรอกนะ แต่ถ้ามองว่า เขาช่วยเราเยอะให้เราเห็นจุดของเรา เขาก็ทำเยอะเหมือนกันอันนี้ท่านก็ ขึ้นอยู่กับว่าท่านได้ประโยชน์จากสิ่งที่ ความพยายามของอาจารย์ทั้งหลายอย่างไรนะคะ สิ่งที่เราเห็นว่า ท่านทำงานแล้วหลายโรงเรียนประสบผลสำเร็จแล้วที่ฉันก็ได้เรียนรู้จากท่าน ก็คือว่าโรงเรียนที่สามารถพัฒนา เยาวชนนักเรียนให้สามารถคิดเป็นทำเป็นได้เนี่ย โรงเรียนของท่านเนี่ย จะต้องมีองค์ประกอบสำคัญคือสอนให้เด็กเนี่ยเรียนรู้จากการทำงาน เรียนรู้จากการทำโครงการเรียนรู้จาก problem based แล้วก็ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย เอาเป็นหลักในการสร้างความสำเร็จของโครงการโครงงานเนี่ย แล้วก็ มีการถอดบทเรียนให้เห็นภาพให้เห็นคุณค่าของหลักปรัชญาที่เอาไปใช้ เพราะโครงงานที่สำเร็จเนี่ยต้องประกอบด้วยการทำงานอย่างมีเหตุมีผลมีความรู้มีความพอประมาณแก่ศักยภาพ คือกำลังคนกำลังเงินเวลาที่ นักเรียนเขามีนะแล้วก็อีกมากมายที่จะมาเป็นตัวสนับสนุน พอประมาณไหม มีคุณธรรมรับผิดชอบและภูมิคุ้มกันความเสี่ยง หลายโรงเรียนถอดบทเรียนออกมาก็พบสิ่งเหล่านี้ค่ะดิฉันก็ถือโอกาสเอามาให้ท่านดูว่าความสำเร็จก็อยู่ที่ตรงนี้ นะคะ สุดท้ายที่เราเรียกว่าสำเร็จคืออะไร ก็คงต้องกลับมาดูที่เด็ก เด็กเราคิดเป็นไหม แล้วคิดได้คิดเป็นนั้นเนี่ยแล้วเอาไปปรับใช้ในชีวิตเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนั้นก็อยากจะฝากตรงนี้เป็นจุดสำคัญ ไม่ว่าท่านอาจารย์จะเพียรพยายามอย่างไร ท่านอย่าลืมกลับไปมองว่าแล้วผลลัพธ์ลูกศิษย์ของเรา เป็นอย่างไร ตรงนั้นจะเป็นกำลังใจว่า ท่านสำเร็จหรือไม่สำเร็จอย่างไร นะคะเรามาพบกัน ทำไมวันนี้ และอีก2วัน ที่ภายใน 2-3 วันนี้ ว่าเราจะทำอะไรฉันขอพูดสั้นๆก็แค่ว่า เรามาพบกันเพื่อสำรวจตัวเอง เพื่อมองตัวเองว่า ทุกท่านการเดินทางของทุกท่านไม่ว่าจะเดินทางมา5ปีเดินทางมา2ปีเดินทางมา1ปี ท่านเดินทางมาถึงจุดไหน จุดไหนที่เรียกว่าสำเร็จ อย่าลืมมองว่าสำเร็จของท่านคืออะไร และตรงไหนที่เป็นอุปสรรค ตรงไหนที่ท้าทายที่ทำให้เราต้องเดินต่อด้วยความพยายาม และ เรามาหาว่าใครเป็นกัลยาณมิตรกับเรา ที่จะจับมือเราเพื่อให้ข้ามสันดอน ข้าม ปัญหานี้ เพื่อที่จะทำให้หนทางไปสู่ความสำเร็จของเราเนี่ย สั้นลง เพราะฉะนั้นวิทยากรกระบวนการเขาก็จะออกแบบกันมากมายเลยนะคะว่าเราจะ มาเรียนรู้ร่วมกันอย่างไรดิฉันขออย่างเดียวว่าการเรียนรู้แบบนี้ จะ มีประสิทธิภาพก็ต่อเมื่อ เรา ซื่อสัตย์ กับตัวเอง เวทีนี้ไม่ใช่เวทีที่จะมาพูดว่า ฉันทำอะไร แต่เวทีนี้เป็นเวทีที่จะมาพูดว่า ฉันทำอะไร สำเร็จอะไรไม่สำเร็จวิเคราะห์ตนเอง และมองเพื่อนและ ช้อปปิ้งไอเดีย ช้อปปิ้งวิธีการที่จะมาช่วยเราให้สำเร็จเพราะฉะนั้น ถ้าท่านบอกว่าท่านสำเร็จทุกอย่างท่านทำมาได้ดีทุกอย่าง จริงๆดิฉันก็ขอกราบเรียนว่าคุณศศินีก็ไม่ควรที่จะ รบกวนท่านให้เดินทางมา เสียเวลา ถูกไหมคะแต่เพราะเรารู้ว่าเรายังมีเรื่องท้าทายที่เราจะต้อง ทำให้สำเร็จอีกทุกท่านจึงพร้อมใจกันมาในวันนี้เพราะฉะนั้นดิฉันเชื่อว่าถ้าท่านมาด้วยหัวใจ ของความซื่อสัตย์กับตัวเองและอยากพัฒนางานของท่านให้สำเร็จได้จริง ท่านจะได้ไอเดียและวิธีการดีๆและได้เพื่อนร่วมทางไปทำงานแน่นอน ถ้าท่านทำแบบนี้นะคะ แล้วก็หวังว่าแล้วก็ขอให้ท่าน สำเร็จได้จริงดังความประสงค์ที่ท่าน ทุกท่าน เข้ามา ร่วมกันที่จะเรียนรู้ในวันนี้ สำหรับมูลนิธิสยามกัมมาจลก็ยังขอพูดเหมือนเดิมขอเป็นเพื่อนร่วมทางกับท่านขอบพระคุณค่ะ